จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมโซฟิเทลโซหัวหิน เรามาดูห้องกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดห้องพักใหม่ๆ ที่เที่ยวใหม่ๆ ของกินอร่อยๆ ที่ก้าวไปกับเมี่ยวจะพาทุกคนไปกินบ่อยๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะ เมี่ยวจะพาทุกคนมาที่โรงแรมโซฟิเทลโซหัวหิน ห้องที่เราพักกันวันนี้นะคะ คือห้องสตูดิโอ บอกเลยว่าในที่บรรดาที่พักหัวหินเนี่ย โซเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงแรมที่เมี่ยวกับพี่ก้าวเนี่ยกลับมามากกว่า สองสาม ครั้งแล้วนะคะ และห้องสตูดิโอพูลวิวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้องที่เราประทับใจนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันดียังไง มันเก๋ยังไง มันชิคยังไง ก็ต้องตามมันเลยค่ะ ตามมาดูเลย นี่ดูดิ บรรยากาศของโซฟิเทลโซเนี่ยนะ ก็จะให้ความรู้สึก chic chic cool cool อะแล้วก็จะไม่ได้เหมือนกับโรงแรม standard ทั่วไป เขาจะมีดีไซน์ที่น่ารักรู้สึกเหมือนเป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่ในเทพนิยายเล็กๆนะคะ พอเราเดินเข้ามาในบริเวณห้องนี้เราก็จะเจอกับเตียงนะคะที่นอนนุ่มสบาย แล้วก็ตกแต่งด้วยผ้านะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกบรรยากาศแบบชิลๆเนอะแล้วก็ถัดออกมาเนี่ยก็จะเป็นอ่างอาบน้ำที่ไม่ได้เป็นแบบอ่างเล็กๆนะ เนี่ยนี่ว่านั่งสองคนกำลังสบายเลยนะ นี่แล้วเราก็แบบตี bubble bath ตรงนี้ใช่ปะอ้อฟินสุดๆ แล้วที่สำคัญนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่านอนสบายแล้วไม่ทำอะไรเลยนะ นู่นนู่นพี่ก้าวนู่น อันนี้นะคะทุกคนก็คือ มันไม่ใช่ตู้หนังสือหรืออะไรนะคะ ทุกคนมันออกแบบมาคล้ายๆตู้หนังสือเหมือนเทพนิยายใช่ไหมแต่ว่ามันหมุนได้ค่ะทุกคน หมุนออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของทีวีนั่นเองนะคะ ทีวีเนี้ยนะคะก็สามารถที่จะหมุนมาที่ดูที่เตียดูที่เอ่อ bathtub ก็ได้หรือว่าดูที่ห้องนอนหรือว่าดูที่โซฟาก็ได้ เพียงแค่หมุนหนังสือเล่มนี้แบบนี้เอง ส่วนข้างหลังนี่นะคะโอเคมันแอบหนักนิดนึง ด้านหลังของตู้หนังสือเนี่ยก็คือตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ เห็นปะล่ะออกแบบได้เก๋มากเลยเฮ้ยมีเสื่อโยคะด้วยอะและนี่ก็คือวิวสระน้ำ ข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสระน้ำใหญ่แล้วว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะเขาก็มีเกมให้เด็กๆเล่นค่ะ หรือว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอย่างเนี้ยไม่อยากเล่นน้ำนั่งตรงนี้เนี่ยก็ชิลอยู่นะคะ มี balcony ที่กว้างขวางมากเลย โซฟาที่นี่ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ทุกคนเป็นโซฟาที่สบายแล้วก็มองทีวีก็ได้นะคะทีวีที่มันออกแบบได้ดีมากนะคะ ไหนเรามาดูกันนะคะว่ามินิบาร์มีอะไรบ้าง มินิบาร์ของที่นี่นะคะ สายกาแฟก็ไม่ต้องกลัวว่ากาแฟจะไม่อร่อย เพราะว่าเขามี illy นะคะ illy แคปซูลนะคะ ที่มีให้เราทานนะคะ หลายแบบนะคะ ขอได้ตลอดเวลานะคะ นี่ แล้วก็ชาเก๋ๆนะคะ มีขนมเนี่ยก็เป็น complimentary เหมือนกันนะคะ เมียวเล็งไว้แล้วว่าพี่ก้าวจะต้องไม่มาแย่งเมียวกินเลแน่นอน แก้วน้ำต่างๆ ดูดิ ดูความชิคดิ ดูความชิคของ decoration ดิ คือโรงแรมเนี้ยมันแบบ มันแบบดีไซน์แบบเก๋ชิคมากอะทุกคน ด้านลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้เย็น กาแฟอันนี้ไม่เกี่ยวกาแฟของเมียวเองนะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าทานได้หมดเลย อันนี้มีอะไรอะอ๋อกระติกน้ำร้อน มีกระติกน้ำร้อน จบรีวิวห้องสตูดิโอ pool view แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูทีเด็ดของโรงแรมโซไม่ได้มีแค่ห้องนะคะ แต่ Facility ด้านล่างขอบอกเลยว่ามันเจิดล้ำชิคเก๋มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย
สวัสดีครับ เราก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมเก้านะครับ รับหน้าที่รีวิวบริเวณ outdoor ของโรงแรมโซฟิเทลโซหัวหินแห่งนี้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศร้อนๆ แดดแรงๆ อย่างนี้มันต้องหน้าที่ผมนะครับ เดี๋ยวจุดแรกนะฮะผมจะพาไปดูบริเวณสระว่ายน้ำที่เป็น outdoor นะฮะอันนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับให้เด็กๆมาเล่นกิจกรรมกันนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่สำหรับน้องๆนะครับที่มาฝึกพัตต์กอล์ฟกันนะครับ ก็เป็นสถานที่พัตต์กอล์ฟมีหลายหลายหลุมเลยนะฮะใครสนใจตีเทนนิสนะครับที่นี่ก็มีสนามเทนนิสอยู่หนึ่งคอร์ตนะครับก็สามารถมาเล่นเทนนิสได้นะครับไม่ต้องเสียเงินด้วย ที่พักทุกอย่างนี่รวมหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีแป้นบาสด้วยนะฮะนี่สำหรับคนที่อยากกระสูงนะครับก็ต้องมาเล่นแป้นบาสกันนะครับแล้วก็มีจักรยานด้วยเดี๋ยวผมจะไปรับจักรยานแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นบริเวณรอบๆของโรงแรมนะครับ ตอนนี้ผมก็รับจักรยานมานะฮะเราก็ จะปั่นรอบโรงแรมกันนะครับที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเฉพาะเลนจักรยานโดยเฉพาะเลยนะครับก็สำหรับปั่นจักรยานชมวิวรอบโรงแรมนะครับ บริเวณด้านหลังผมนี้ก็เป็นโถงล็อบบี้นะครับหลังจากที่เราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องเดินบันไดนี้ขึ้นไปนะฮะบริเวณด้านบนนี้ก็จะเป็น ล็อบบี้ขนาดใหญ่นะฮะไว้ต้อนรับเราตอนที่เรามาเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์นะครับ บริเวณด้านหลังผมนี่นะครับก็คือห้องอาหารที่อยู่หน้าบีชเลยนะครับชื่อว่าห้องอาหารบีโซไซตี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาทานอาหารอ่านหนังสือชิลๆดื่มกาแฟในช่วงกลางวันได้นะครับหรือว่าถ้าช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ดีนะครับเราก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะครับ มาแล้วครับเนี่ยคน
นักวิ่งของเรา
รักษาสุขภาพนะฮะ
จะมาดู Netflix
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าจะวิ่งหรือมาดูหนังกันนะครับ
<laughs> มาดูหนัง
อ่าแต่อากาศค่อนข้างอบแล้วก็ร้อนนิดนึงเนาะเดี๋ยวใส่
โอ้โหนี่มีแต่เหงื่อ
ต้องให้เขาเปิดแอร์ก็ปั่นจักรยานรอบโรงแรมครับเพื่อทำงานรีวิวให้กับเพื่อนๆใช่ไหมครับก็ต้องเหนื่อยนิดนึง บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือห้องอาหาร White Oven นะครับ ก็เป็นห้องอาหารกลางของโรงแรมนะครับ สามารถที่เราจะทาน breakfast lunch แล้วก็ดินเนอร์ได้ที่ห้องอาหารนี้นะครับ
และแล้วก็ถึงเวลา dinner time ที่เรารอคอยนะคะทุกคน เราอยู่ที่นี่นะคะ ครบถ้วนทุกกระบวนท่าไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะคะ เพราะว่าร้านอาหารของโรงแรมเนี่ยอร่อยมากนะคะทุกคน วันนี้ที่เราสั่งกันเนี่ยก็มีปลาเผาปลากระพงเผาที่มากับชุดเมี่ยงนะคะแล้วก็มีปลาหมึกย่าง มีกุ้งทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดกุ้งเรียกได้ว่าอยู่ที่นี่ที่เดียวครบจบเลย ม็อกเทลเขายังอร่อยเลยอะทุกคน ก็โซโซฟิเทลเนี่ยครบเครื่องจริงค่ะ คลิปนี้ไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ในนี้แหละ โอเคมาก นี่สั่งมานี่เหมือนกินเหมือนแบบว่าถูกหวยเปล่านะ กินกันแค่สองคนค่ะ เพราะว่ามันอร่อยแล้วเรากินหมดแน่นอน อรุณสวัสดิ์ Good morning นะคะ วันนี้เราก็จะถึงเวลาอาหารเช้ากันอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารเช้าที่นี่เนี่ย มันอลังการแค่ไหน แอบคิดเมนูไว้แล้วนะในหัว ดูดิว่าจะมีเปล่า อยากได้เบคอนกรอบๆ egg benedict ขนมปังอร่อยอร่อยอะไรอย่างนี้ มุมนี้เป็นมุมอาหารไทย อาหารอินเดีย มีข้าวสวยผัดข้าวโพดและเมี่ยวเล็งอันนี้ไว้ ต้มฟักไก่ โอ้โห น่ากินจังเลยอุ้ยมีของโปรดที่เก้าด้วย มีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ เจ๋งว่ะอาหารเช้ามีข้าวมันไก่ อ๋อ อันนี้จะเป็นมุมอาหารอินเดียเล็กๆนะคะ แล้วก็ อุ๊ย อันนี้เหมือนแบบเป็นกับข้าวต้มขาวนะ ข้าวต้มขาวก็มีหมูฝอย มีพริกเผา มียำกุนเชียงปลาจิงจัง เดี๋ยวไปดูมุมนู้น มุมนู้นเด็ดเว้ย มุมนู้นมันเป็นมุมไข่ Egg Station นี่ไง Egg Station ที่บอกเลยว่าเด็ดมาก เขาเขียนว่า Excited แค่มาอยู่ตรงนี้ก็ excited แล้วอ่ะ วันนี้มี Egg of the day เป็น Scramble egg with barbecue pork <gasps> ไข่กวนกับหมูแดง หมูแดงชิ้นใหญ่มาก เอาอันนี้อันนึงค่ะ อันนี้อันนึง อาหารเช้าอะทุกคน นี่คือข้าวเหนียวหมูปิ้ง อาหารเช้าไทยๆก็ต้องมีข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวมันไก่ข้าวต้มก็คือเรียกว่ามาครบเลยนะ แล้วก็นี่ไงเบคอนกรอบๆแบบที่อยากกินเลย มีไก่ย่าง เบคอนกรอบๆหรือว่าจะเป็นไส้กงไส้กรอก baked beans มี hash brown ด้วยอ่ะ มี hash brown กรอบๆด้วย จะเป็นมุมกาแฟ มีกาแฟล้ำๆด้วยนะ อย่าง French press คาปูชิโน่แล้วก็มีชาให้เลือกนะคะวิหน้าตาดีเชลแอบดูเขาทำหน้าตาดีมากเลย เดี๋ยวเราจะสั่ง มุมนี้มุมนี้มีสลัด มีสลัดให้ทำเองด้วยนะ มีทำแบบมีหลาย ๆ อย่าง หรือว่าเราอยากทำแบบซีซ่าสลัด อุ้ยมีบีทรูทด้วยอ่ะ เออ จะต้องกินบีทรูทนะ ช่วงนี้ต้องกินให้ครบห้าสี กิมจิยำสาหร่าย หรือจะเป็นแกง cereal bar นี่เขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะคะวอฟเฟิลเหรอคะ อ๋อวอฟเฟิลวอฟเฟิลกลมๆอย่างนี้เหรอคะ วอฟเฟิลฮ่องกงโอ้ สดๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเบเกอรี่ pastry หรือจะใครจะถูกจริตกับขนมปังฝรั่งเศส soft roll อะไรก็มีหมดเลย โอ้โห สารพัดแยมเลยอะ สารพัดแยมมาก marmalade แยมมะละกอ สรุปทำยังไงดี เฮ้ย ยังไม่หมดมีอีกมุมหนึ่งมุมนี้เด็ด สายสุขภาพห้ามพลาดมาดูเลยนี้มุมนี้เลย มุมนี้จะเป็นเออพวก cheese and cold cut นะคะ นี่มีชีสให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะ มีบรีด้วย มีชีส blue cheese แซนด์วิชประจำวัน แล้วก็พวก เอ่อ cold cut แล้วก็จะเป็นพวก dry fruit ต่างๆ ที่เอาไว้ทานกับ cold cut and cheese plate นะคะ แล้วอีกมุมหนึ่งที่เมี่ยวชอบมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้ชอบมาทานอาหารเช้าที่โซลก็คือมุมน้ำผลไม้อันนี้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบเป็น cold press ใช่ไหมคะ
เป็นอ่าไอ้นี่ไอ้เป็นดีท็อกน้ำดีท็อก
อ๋อ มีน้ำดีท็อกนะ มีน้ำ
แตงกวามี
celery แตงกวา
น้ำส้ม แล้วก็มีอ่าอันนี้บีทรูท
น้ำส้มบีทรูท นี่ มาที่นี่นะคะ อาหารเช้าเนี่ยครบจบ มีทุกชาติ อาหารไทย อาหารจีน ข้าวต้มหมูปิ้ง ไข่ กาแฟดีๆ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชอบมาที่โซลหัวหินนะคะ ความโชคดีของเมี่ยวนะคะ อันนี้คือเมนู Egg of the Day เป็นจานสุดท้ายของวันนี้นะคะ ที่ได้กินหมูแดงนะคะ ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนเมนู Egg of the Day เป็นไข่กระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ จานสุดท้ายเลย
จริงๆการที่เราได้มาพักผ่อนเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราได้เติมพลังชาร์จพลังให้กับร่างกาย แล้วก็เมื่อพลังเต็มแล้วเราก็กลับไปลุยทำงานหาเงินกันต่อนะฮะแล้วก็มาเที่ยวกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าชอบในการรีวิว โรงแรมโซฟิเทลโซหัวหินของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเราทั้งสองคนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ